ใกล้จะเหี่ยวปอแป โอ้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  แดดไม่ร้อนไม่เป็นไรลดได้ ไม่ลดก็ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ เราว่าฝนมัน ก็ไม่ต้องลดไงก็เลยไม่ได้ลดน้ำ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาจะต้องลดให้สักหน่อยนะคะถ้าไม่ลด เหี่ยวเป็นบางต้นค่ะ พอหรือไง เมื่อเช้าก็ตกนะ จะต้องลดให้สักหน่อยนะคะถ้าไม่ลด เหี่ยวเป็นบางต้นค่ะ รับชมนะจ๊ะ อะไรจะปานนี้ น้ำก็ยังพอหรือไง เมื่อเช้าก็ตกนะ ต้นไม้ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ เราว่าฝนมัน ก็ไม่ต้องลดไงก็เลยไม่ได้ลดน้ำขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทำไมฝนมันตกไม่ถึง มันก็เลยเหี่ยวเฉา มันก็ตกค่ะแต่ว่าฝนไม่ค่อยแรงมาก ต้นไม้ฉันเหี่ยวหมดเลยค่ะ โอ้ยอะไรอย่างนี้เนี่ย พูดถึงแล้วนะ ฝนก็ไม่มาไอ้ ฝนจะต้องลดให้สักหน่อยนะคะถ้าไม่ลด เหี่ยวเป็นบางต้นค่ะ มีขังอยู่นะ แต่ว่าข้างบนไม่เปียกเปียกแต่ข้างล่าง เมื่อเช้าตกมาไม่เยอะ ต้นไม้ที่สูงมันก็ ไม่ค่อยจะล้มนะเพราะว่ามันเบา กระถางมันเบา พอจะโค่นลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงลมแรง ว้ายเบานะคะเพื่อน พอหรือไง เมื่อเช้าก็ตกนะ ใกล้จะเหี่ยวปอแป โอ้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  ตกไม่เปียก น้ำไม่พอค่ะน้ำฉันเหี่ยวค่ะต้นไม้ฉันเหี่ยว มีขังอยู่นะ แต่ว่าข้างบนไม่เปียกเปียกแต่ข้างล่าง เมื่อเช้าตกมาไม่เยอะ จะต้องลดให้สักหน่อยนะคะถ้าไม่ลด เหี่ยวเป็นบางต้นค่ะ ตกไม่เปียก น้ำไม่พอค่ะหนาวนะคะเพื่อน ลมพัดมากจัด น้ำไม่พอ เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวลมนะคะ มีขังอยู่นะ แต่ว่าข้างบนไม่เปียกเปียกแต่ข้างล่าง เมื่อเช้าตกมาไม่เยอะ มันก็ตกค่ะแต่ว่าฝนไม่ค่อยแรงมาก ต้นไม้ฉันเหี่ยวหมดเลยค่ะ ตกไม่เปียก น้ำไม่พอค่ะนะรับชมนะจ๊ะ อะไรจะป่านนี้ น้ำก็ยัง กระถางมันเบา พอจะโค่นลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงลมแรง ว้ายตาย แดดไม่ร้อนไม่เป็นไรลดได้ ไม่ลดก็ไม่ได้ โอ้ยอะไรอย่างนี้เนี่ย พูดถึงแล้วนะ ฝนก็ไม่มาไอ้ ฝนจะต้องลดให้สักหน่อยนะคะถ้าไม่ลด เหี่ยวเป็นบางต้นค่ะ มันก็ตกค่ะแต่ว่าฝนไม่ค่อยแรงมาก ต้นไม้ฉันเหี่ยวหมดเลยค่ะ รับชมนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ เราว่าฝนมัน ก็ไม่ต้องลดไงก็เลยไม่ได้ลดน้ำขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะจ๊ะรับชมนะจ๊ะมันก็ตกค่ะแต่ว่าฝนไม่ค่อยแรงมาก ต้นไม้ฉันเหี่ยวหมดเลยค่ะ ทำไมฝนมันตกไม่ถึง มันก็เลยเหี่ยวเฉา พอหรือไง เมื่อเช้าก็ตกนะ มีขังอยู่นะ แต่ว่าข้างบนไม่เปียกเปียกแต่ข้างล่าง เมื่อเช้าตกมาไม่เยอะ ไม่พอ เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวลมนะคะ พอหรือไง เมื่อเช้าก็ตกนะ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ เราว่าฝนมัน ก็ไม่ต้องลดไงก็เลยไม่ได้ลดน้ำ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา เพราะว่าเมื่อวานเราก็ เราว่าฝนมัน ก็ไม่ต้องลดไงก็เลยไม่ได้ลดน้ำ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามามีขังอยู่นะ แต่ว่าข้างบนไม่เปียกเปียกแต่ข้างล่าง เมื่อเช้าตกมาไม่เยอะ มีขังอยู่นะ แต่ว่าข้างบนไม่เปียกเปียกแต่ข้างล่าง เมื่อเช้าตกมาไม่เยอะ อะไรจะป่านนี้ น้ำก็ยัง แดดไม่ร้อนไม่เป็นไรลดได้ ไม่ลดก็ไม่ได้ ต้นไม้ที่สูงมันก็ ก็ค่อยจะล้มนะเพราะว่ามันบาง อะไรจะป่านนี้ น้ำก็ยังอยู่นะคะเพื่อน ไม่มีเวลามาเดินเที่ยวดูต้นไม้ มันเป็นสงสารทำไมฝนมันตกไม่ถึง มันก็เลยเหี่ยวเฉา ต้นไม้รับชมนะจ๊ะ โอ้ยอะไรอย่างนี้เนี่ย พูดถึงแล้วนะ ฝนก็ไม่มาไอ้ ฝน กระถางมันเบา พอจะโค่นลมแรงค่ะเพื่อนลมแรงลมแรง ว้ายตาย เพราะว่าเมื่อวานเราก็ เราว่าฝนมัน ก็ไม่ต้องลดไงก็เลยไม่ได้ลดน้ำ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา โอ้ยอะไรอย่างนี้เนี่ย พูดถึงแล้วนะ ฝนก็ไม่มาไอ้ ฝน ต้นไม้ไม่พอ เหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวลมนะคะ ตกไม่เปียก น้ำไม่พอค่ะน้ำโอ้ยอะไรอย่างนี้เนี่ย พูดถึงแล้วนะ ฝนก็ไม่มาไอ้ ฝนหรือไง เมื่อเช้าก็ตกนะ ไอ้ฉันเหี่ยวค่ะต้นไม้ฉันเหี่ยว